อยากเป็นผู้หญิง high value นี่คือ 6 emotion skill นะคะที่คุณต้องรู้ก็คือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้เป็นค่ะ ผู้หญิง high value หรือว่าผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเองเนี่ยเขาจะไม่ใช้ชีวิตไปตามอารมณ์นะคะ ขึ้นลงของตัวเองเขาจะไม่ใช้ แต่เขาจะมีวิธีการจัดการอารมณ์ของเขานะคะ ทุกครั้งที่เหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากอารมณ์พาไปล้วนๆนะคะ เคยได้ยินไหมคำว่าเงียบสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวนะคะ เหมือนกับที่เขาบอกว่าน้ำที่น่ากลัวที่สุดคือน้ำที่นิ่งนะคะ แต่ว่าน้ำที่แบบดูกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมแม้จะดูน่ากลัวในระดับผิว แต่จริงๆแล้วอะไม่มีอะไรอันตรายเท่าความเงียบของผู้หญิง ข้อที่ 1 การควบคุมอารมณ์ของผู้หญิงได้นั้นต้องมี self awareness นะคะ self awareness ก็คือการรู้ให้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของตัวเอง โกรธรู้ว่าโกรธ เสียใจรู้ว่าเสียใจ เครียดรู้ว่าเครียดนะคะ แต่จะไม่ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล การที่เราจะรู้สภาวะอารมณ์ของเราได้ ต้องรู้จักการภาวนา การนั่งสมาธินะคะ การนั่งสมาธิจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าถึงตัวเองมากขึ้น จะได้ยินเสียงข้างในของตัวเองดังมากขึ้นกว่าเสียงข้างนอกนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ข้างในรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็จะตามทันอารมณ์ของตัวเองทุกสถานการณ์ของอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะควบคุมมันได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นข้างในของเรานะคะ ข้อที่ 2 คือเขาจะสื่อสารนะสื่อสารอารมณ์ของตัวเองออกมาเป็นคำพูดนะคะ เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วทำให้ผู้หญิง high value เนี่ยเขาเกิดความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่เขาจะเลือกที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดด้วยสตินะคะแล้วก็ด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ล้วนๆนะคะ ก็จะบอกว่าฉันไม่ชอบสิ่งนี้เพราะเหตุนี้และเหตุนี้ เป็นการสื่อสารแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น ข้อที่ 3 คือ เธอจะไม่แสดงอาการใด ๆ ตามอารมณ์ของตัวเอง โกรธไม่แสดงอาการโกรธเสียใจไม่แสดงอาการเสียใจ ไม่ได้หมายความว่าเธอ ignore ความรู้สึกของตัวเองนะ เธอยอมรับความเสียใจ เธอรู้ว่าเธอเสียใจ เธอรู้ว่าเธอโกรธ เธอรู้ว่าเธอเกลียด แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะเธอรู้ว่าอารมณ์เหล่านั้นนะมันเกิดขึ้นชั่วคราว และมันก็จะหายไปในที่สุด สิ่งที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ในระยะยาวคือ เมื่อเธอปล่อยให้อารมณ์ครอบงำแล้วทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ดีออกไป สิ่งนั้นคือจะอยู่ระยะยาว ไม่ใช่อารมณ์ของเธอ ข้อที่ 4 เธอจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น เข้าใจถึงที่มาที่ไปของการกระทำนั้นๆ จะรู้ว่าด้วยเหตุนี้จึงเป็นแบบนี้ แล้วจะทำให้เธอเข้าใจผู้คนมากขึ้นหมายถึงว่าการที่เธอจะเข้าใจคนอื่นได้เนี่ย เธอต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย เธอจะรู้สึกยังไง ข้อที่ 5 นะคะ การรับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเอง และการกระทำของตัวเอง 100%คือหน้าที่ของผู้หญิง high value นะคะ เธอจะให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะโกรธจะเกลียดจะใด ๆ ก็แล้วแต่ เธอจะรับผิดชอบความรู้สึกนั้นและการกระทำนั้นด้วยตัวของเธอเองนะ จะ ไม่เอาความรู้สึกความสุข ความเศร้าความทุกข์ของตัวเองไปแขวนไว้ที่คนอื่นนะคะไม่ไปแขวนไว้ที่เพื่อนที่แฟนหรือว่าที่ครอบครัวนะคะเธอจะรับผิดชอบสิ่งนั้นด้วยตัวของเธอเอง ข้อที่ 6 คือเธอไม่ take ทุกอย่าง serious คือจะไม่จริงจังในสิ่งที่ไม่จริงจัง และก็จะจริงจังในสิ่งที่ควรจริงจัง อย่างเช่นว่าอายุเท่านี้เธอต้องแต่งงานและมีแฟน เธอจะไม่ถือว่ามันเป็นเรื่องจริงจังสำหรับชีวิต เธอจะใช้ชีวิตตาม base ของความสุขของตัวเอง สิ่งที่ควรจริงจังก็คือเธอจะให้คุณค่าของตัวเอง เธอจะยกระดับชีวิตของตัวเอง เธอจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง นี่คือผู้หญิงที่เป็น high value เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญก็คือว่าเธอจะมี self awareness นี่คือ key หลักของมันนะคะ แล้วก็จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการกระทำของเธอเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นผู้หญิง high value ที่เอาอยู่ในทุกๆงาน อย่าลืมพัฒนาเรื่อง emotion ของตัวเองหรือว่าความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ